และสำหรับทีเด็ดความงามกับกูรู Tell Me จะเป็นเรื่องอะไร ไปพบกับกูรู Tell Me ได้เลยค่ะ สนับสนุนช่วงทีเด็ดความงามโดย เครื่องสำอาง Tell Me ภูมิใจใช้ Tell Me
สาวๆ หลายคนอาจไม่ใส่ใจในเรื่องของครีมบำรุงผิวหน้าก่อนการแต่งหน้า โดยเฉพาะครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมของสารป้องกันแสงแดด บางคนถึงกับมีความเชื่อผิดๆที่ว่าหากใช้ครีมบำรุงผิวที่มีส่วนผสมของสารป้องกันแสงแดดแล้ว เวลาแต่งหน้าเมคอัพจะไม่ติดทนนาน จริงๆ เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ หน้าของเราควรได้รับการบำรุงผิวค่ะ โดยเฉพาะเมษาที่ร้อนสุดๆนี้ ผิวหน้าของเราควรได้รับการปกป้องค่ะ ฉะนั้นควรบำรุงผิวก่อนการแต่งหน้าเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ผิวจะได้ดูเปล่งปลั่งตลอดทั้งวัน โดยเฉพาะเมษาหน้าร้อนที่ร้อนสุดๆนี้ ผิวหน้าของเราควรได้รับการปกป้องนะคะ ทุกครั้งที่ดิฉันแต่งหน้านางแบบ ก็จะใช้ Tell Me Extra Step Sun Shield Facial Cream Natural Color ที่มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก ซึ่งเป็นครีมบำรุงที่ผสมสารป้องกันแสงแดด ที่ให้เฉดสีที่เป็นธรรมชาติ กลมกลืนกับสีผิวของคุณได้อย่างเรียบเนียน ด้วยประสิทธิภาพในการปกป้องแสงแดด ที่มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก สามารถปกป้องผิวของคุณจากแสงแดดได้นานถึง สิบสอง ชั่วโมง และที่สำคัญด้วยค่าบวกบวกบวก ซึ่งป้องกันแสงแดดที่ก่อให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วย ซึ่งจะทำให้คุณสาวๆ พร้อมที่จะก้าวเผชิญแสงแดดได้ตลอดทั้งวันค่ะ และเมื่อปกป้องผิวหน้าของคุณเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อยเริ่มขั้นตอนต่อไป อาจจะเป็นการลงรองพื้นแล้วค่อยแต่งหน้า หรือบางคนที่ไม่แต่งหน้าใบหน้าของเราก็ดูเป็นธรรมชาติค่ะ เพียงแค่นี้สาวๆ ก็ไม่ต้องกังวลกับแสงแดดอีกต่อไป แถมเมคอัพก็ยังติดทนนานดูสวยใสทั้งวัน และเมษาหน้าร้อนนี้จะกลายเป็นเมษาหรรษาที่ให้คุณสาวๆ ได้เผยผิวหน้าได้อย่างมั่นใจ
เป็นคนทำงานกลางแจ้งตลอดเลยค่ะ จะเจอแสงแดดจัดมาก มีปัญหาเรื่องผิวหน้ามาก ใช้ครีมกันแดดนี่มันจะมันเหนอะเลย แล้วไม่เคยถูกกับหน้าเลย พอมาเจอตัวนี้นะคะ ดีมากๆ ประทับใจมาก เนียนเรียบสนิทไปกับหน้า เติมแป้งไม่ต้องบ่อยค่ะ อยู่ได้ตลอดวัน
และสำหรับทีเด็ดความงามกับกูรู Tell Me วันนี้ ขอเสนอ Tell Me Extra Step Sun Shield Facial Cream Natural Color ที่มีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก จากราคาปกติ หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท พิเศษเหลือเพียง หกร้อย บาท เมื่อโทรหรือส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ
สนับสนุนช่วงทีเด็ดความงามโดย เครื่องสำอาง Tell Me ภูมิใจใช้ Tell Me